กล้องตัวนี้สิ่งที่พิเศษของมันคือ มันรับสัญญาณ Wi-Fi ได้ 2 คลื่นนะครับ มันรับได้ทั้งคลื่น 2.4G และคลื่นสัญญาณ Wi-Fi แบบ 5G 5 ล้านพิกเซล นะครับ ซึ่งในท้องตลาดเนี่ย 5 ล้านพิกเซลของ VSTARCAM มันมีแค่ C89 C39 นะครับ C89 S Plus Pro C39 S Plus Pro และก็มีตัวนี้ CS99 Pro สวัสดีครับ วันนี้ร้าน patteerashop NBL System นะครับ วันนี้เราจะมาดูกล้อง VSTARCAM รุ่น CS99 Pro X5 นะครับ ที่มันมีคำว่า X5 คือมันสามารถซูมได้ 5 เท่านะครับ กล้องตัวนี้มีความพิเศษยังไง เดี๋ยวเรามา แกะกล่องดูกันก่อนนะครับ เห็นหน้าตาของตัวมัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติเด่นๆของกล้องตัวนี้กัน มาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเปิดกล่องเพื่อดูว่ากล้อง VSTARCAM CS99 Pro X5 ตัวเนี้ย เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ในกล่องมีอะไรมาบ้างเวลาเราได้ไปเนี่ย เราจะได้ทำได้ถูกนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกัน เบื้องต้นนะครับ เมื่อเราเปิดกล่องออกมาแล้ว ถ้าสั่งจากทางร้านเรานะครับ สิ่งที่จะเห็นก่อนคือ วิธีการติดตั้งนะครับ แบบเป็นภาษาไทย อันนี้ผมถอดระบบออกมาให้ว่าทำยังไงให้มันติดตั้งได้ง่ายที่สุด ก็ใช้อันนี้เลย พร้อมกับ QR code ที่สแกนแล้วถามตอบกับทางสวิตของทางร้านได้นะครับ ตัวนี้ เป็นเรียกง่ายๆว่าเป็น วิธีการภาษาไทยให้นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะมีเรื่องของคู่มือนะครับ คู่มืออันนี้เป็นคู่มือมาตรฐานของทาง VSTARCAM นะครับ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เล่มสีฟ้าตัวนี้ นะครับ แล้วก็แผ่นกระดาษแผ่นนี้ หลายคนสงสัยนะครับ แผ่นกระดาษแผ่นนี้คืออะไร บางคนไม่ได้ดูด้วยซ้ำนะครับ กระดาษแผ่นนี้คือไดอะแกรมนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู นะครับ ตัวนี้คือไดอะแกรมที่บอกตำแหน่งต่างๆของตัวกล้อง นะครับ เห็นแล้วนะ ดังนั้นไดอะแกรมเนี่ย สำคัญมากนะครับ เวลาที่เราอยากรู้ว่าตำแหน่งต่างๆของตัวกล้องอยู่ตรงไหน ดูในไดอะแกรมนี้นะครับ ก็จะรู้ทันที ตัวนี้ให้อะแดปเตอร์แบบ 12 โวลต์ 2 แอมป์มาด้วยนะครับ อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 2 แอมป์ มีชุดกันน้ำ ของสายแลนนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราว่างๆแล้วเรามาดูวิธีการใช้งานตัวนี้กันว่าใช้งานยังไงนะครับ ลูกค้าถามมาว่าแล้วมันใช้งานยังไง เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกัน นะครับ ถัดมาผมก็จะดูว่ามีอะไรมาอีกนะครับ มีชุดสายแลนมาให้ มีไขควงนะครับสำหรับไขปรับกล้องต่างๆ ชุดพุกชุดน็อตนะครับ ทีนี้ ตัวพระเอกของเราแล้วล่ะ ตัวกล้อง เดี๋ยวเราหยิบตัวกล้องขึ้นมานะครับ โอเค แหละ ผมดึงตัวซีลแบ็กนี่ออกก่อน นะครับ ตัวกล้องตัวนี้นะครับ นี่ ออกมาแบบนี้เลย มีเสาอากาศสองต้นนะครับ เดี๋ยวเรา ขยับเสาอากาศขึ้นมาก่อน นี่แบบนี้นะครับ กล้องเป็นกล้องทรง speed dome นะครับ กล้องตัวนี้สิ่งที่พิเศษของมันคือ มันรับสัญญาณ Wi-Fi ได้ 2 คลื่นนะครับ มันรับได้ทั้งคลื่น 2.4G และคลื่นสัญญาณ Wi-Fi แบบ 5G นะครับ คลื่น 2.4G จะให้สัญญาณที่กระจายได้ไกล นะครับ ส่วนคลื่นสัญญาณ Wi-Fi 5G อาจจะไม่ไกลเท่า 2.4 แต่มันจะแรง นะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดหรือบ้านไหนใช้ตัวเราเตอร์ Wi-Fi ดีๆหน่อย สัญญาณ 5G ก็จะส่งได้ไกลเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นทางเลือกให้ลูกค้านะครับ เพราะว่ากล้องเมื่อมันรับคลื่น Wi-Fi ได้ 2 คลื่น มันมีข้อดีมากนะครับ เรื่องของช่องสัญญาณ Wi-Fi 5G ที่มันมีช่องสัญญาณ Wi-Fi เยอะกว่า 2.4 นะครับ ซึ่ง มันจะเกิดการกวนกันระหว่างช่องได้น้อยมากกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นอาการที่กล้อง Error กล้องช้ากล้อง delay หรือกล้องออฟไลน์เนี่ย มันจะน้อยลง นะครับสำหรับตัว Wi-Fi นะครับ รายละเอียดลูกค้าสามารถศึกษาจากข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เกี่ยวกับ Wi-Fi 2.4G และ Wi-Fi 5G นะครับ ต่อมาเรามาดูกันต่อตัวกล้องนะครับ body ตัวนี้ ทุกคนจะถามว่า ทำไมกล้องราคามัน ถูกกว่า หรือใกล้เคียงตัว CS65 X5 ก็คือซูม 5 เท่าเหมือนกัน นะครับ ตัวเนี้ยเขาออกแบบมาให้เป็นรุ่นที่ฟังก์ชันเยอะราคาประหยัด ดังนั้นเมื่อราคาประหยัดเขาก็จะลดต้นทุนลงนะครับ ตัว body เป็นพลาสติก ABS นะครับ ซึ่งมันสามารถติดกลางแจ้งได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นพลาสติก ABS คือพลาสติกเหนียวนี่แหละ ทนแดดทนฝนนะครับ ตัวกล้องสามารถ โดนน้ำได้ นะครับ โดนแดดโดนน้ำได้เต็มที่นะครับ แต่ว่าการติดกล้องที่ดีนะครับ เราจะต้องติดอยู่ในที่ที่มันมีที่กำบังให้ตัวกล้องนิดหนึ่งนะครับ เพื่อประโยชน์อะไร เพื่ออายุการใช้งานของกล้องที่ยาวนานมากขึ้นนะครับ ดังนั้นหลายคนถามผมว่า มันไม่จริงหรอกกล้องมันออกแบบมาให้ติดตั้งกลางแจ้งได้ ใช่ติดตั้งได้เต็มที่เลย นะครับแต่กล้องที่ติดตั้งกลางแจ้งกับกล้องที่ติดตั้งในบริเวณที่มีที่กำบังฝนกำบังแดดนิดหน่อย กล้องอายุการทำงานหรืออายุการใช้งานเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับอันนี้ เรามาดูกันต่อนะครับว่า ตัวกล้องเนี่ยคุณสมบัติพิเศษนอกจากมันรับ Wi-Fi ได้2คลื่นแล้ว ความละเอียดของกล้องตัวนี้ มันเป็นความละเอียดแบบ5ล้านพิกเซล นะครับซึ่งในท้องตลาดเนี่ย5ล้านพิกเซลของ VSTARCAM มันมีแค่ C89 C39 นะครับ C89 S Plus Pro C39 S Plus Pro และก็มีตัวนี้ CS99 Pro X5 นะครับดังนั้น3รุ่นเนี่ยความละเอียด5ล้านพิกเซล ถ้าคนจะเอาไปใช้กับเครื่องบันทึกให้ดูก่อนว่าเครื่องบันทึกรุ่นเดิมของเราเนี่ยมันรองรับกล้อง IP Camera ถึง5ล้านพิกเซลไหมนะครับถ้ารองรับก็เชื่อมต่อได้เพราะว่ามันมีระบบเชื่อมต่อกับตัวเครื่องบันทึกอยู่นะครับรองรับระบบ ONVIF อยู่แล้วนะครับมันเป็นมาตรฐานการเชื่อมต่อกล้องนะครับเรามาดูส่วนประกอบอื่นๆของตัวกล้องกันนะครับว่าตำแหน่งต่างๆใช้ทำอะไรบ้างนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าของตัวกล้องเป็นเลนส์นะครับ ตรงกลางเนี่ยนะครับเป็นเลนส์ชนิด optical นะครับมันซูมได้5เท่าดังนั้นตัวชิ้นเลนส์เนี่ยมันขยับเข้าขยับออกแน่นอน นะครับแต่ขยับอยู่ด้านในนะครับ ส่วน3ด้านนี้จะเห็นเป็นไฟเม็ดเล็กๆนี่ครับไฟเม็ดเล็กๆนี่นะครับ ไฟเม็ดเล็กๆเนี่ยมันมีอินฟราเรดและไฟ LED แสงสีขาวนะครับสำหรับเราเปิดส่องสว่างตอนกลางคืนให้มันเป็นภาพสี นะครับอันนี้ กล้องสามารถทำได้ นะครับ กลางคืนเราปิดไฟมืดสนิทอินฟราเรดทำงานภาพเป็นขาวดำ เราต้องการให้ภาพเป็นสี เราก็เปิดให้ไฟ LED มันส่องสว่างซะ ภาพมันก็จะเป็นสีนะครับดังนั้นกล้องรุ่นไหนก็ตามที่บอกว่ากลางคืนภาพเป็นสี มี2แบบถ้าเกิดเขาทำรูรับแสงให้มีขนาดใหญ่ สามารถรับแสงน้อยๆได้ภาพก็จะเป็นสีนะครับอินฟราเรดยังไม่ทำงาน แต่ถ้าเกิด รูรับแสงเราใหญ่ไม่พอกล้องทำไฟ LED ส่องสว่างภาพก็เป็นสีเช่นเดียวกันนะครับดังนั้น กลางคืนที่เป็นภาพสีต้องมีแสงสว่างเพียงพอนะครับหรือไม่ก็เปิดไฟที่ตัวกล้องภาพถึงจะเป็นสีนะครับถ้าเกิดเป็นปกติแสงอินฟราเรดเนี่ย ส่องไปเนี่ยภาพเป็นขาวดำนะครับแต่ยังไงเห็นทุกจุดแน่นอนนะครับสำหรับกล้อง CS99 Pro X5 ตัวนี้นะครับ ทีนี้ ช่องใส่เมมอยู่ตรงไหนนะครับ กล้องรุ่นนี้ช่องใส่เมมเหมือนกับ CS64 นะครับ ก็คืออยู่ด้านล่างของตัวกล้องนะครับ ด้านล่างนี้เลย นะครับ ก็จะเห็นช่องใส่เมมอยู่ เราเอาไขควงไขเปิดฝาออกมานะครับ เปิดฝาออกมา ก็จะเห็น ช่องใส่เมมอยู่ด้านในนะครับ ด้านในจะมีช่องใส่เมม แล้วก็มี ปุ่มสำหรับรีเซ็ตด้วยนะครับ ตัวสายนะครับ ตัวสายของตัวกล้องตัวนี้ ให้มา3หาง ผมเรียกอย่างนี้นะครับว่าสายแบบ3หางนะครับ ตัวช่องที่ใหญ่ที่สุดตัวนี้เป็นช่องสำหรับเสียบสายแลนนะครับ กรณีเรา set up เสร็จเรียบร้อยแล้วเราอยากให้กล้องเสถียร เราเดินสายแลนมาเสียบที่จุกตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ จะมีสายเล็กอยู่อีก2สายนะครับ ตัวหนึ่งสำหรับเสียบอะแดปเตอร์ เดี๋ยวเราจะทำการเสียบให้ดูนะครับ เพื่อทดสอบการทำงานของตัวกล้อง แล้วก็อีกอันนึงมีฝาปิดอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่มรีเซ็ตทำงานเช่นเดียวกันสำหรับเรา คืนค่าโรงงานนะครับ เราก็รีเซ็ตหรือเราเปลี่ยนเน็ตเปลี่ยน Wi-Fi เราก็รีเซ็ตเราจะไปใช้บ้านอื่น เราก็กดรีเซ็ตนะครับ แล้วก็ไปติดตั้งใหม่ นะครับ ตัวนี้กล้อง VSTARCAM CS99 Pro X5 นะครับ ชื่อมันยาวมากเลย มันจะยาวกว่านี้อีกไหมเนี่ย ต้องมี Pro Plus X5 ต่อไปด้วยไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากล้อง 5 ล้านพิกเซลตัวนี้รับสัญญาณ Wi-Fi 5G ได้ การใช้งานของตัวกล้องเนี่ย กล้องทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตเบื้องต้นให้ดูว่าเราใช้งานแล้วกล้องทำงานยังไงบ้าง นะครับ ตอนนี้นะครับผมจะเริ่มทำการ set up ตัวกล้องนะครับ เพื่อทำเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูว่า ตัวกล้องตัวนี้เวลาเราใช้งานยังไง ก่อนอื่นเลยผมก็จะเสียบอะแดปเตอร์ซึ่งผมเสียบปลั๊กรอไว้แล้วนะครับ เสียบอะแดปเตอร์นะครับ จะเห็นการทำงานของตัวกล้องนะครับ กล้องจะเริ่มหมุน แล้วก็ร้องเรียกการเชื่อมต่อ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน ตอนระหว่างนี้เราก็จะเตรียมมือถือไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ผมใช้การ set up แบบ Wi-Fi นะครับ เมื่อกล้องมันส่งสัญญาณเสียงออกมาแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะทำคือเราต้องเอามือถือจับ Wi-Fi ของตัวกล้องนะครับ กล้องมันจะปล่อย Wi-Fi ของมันออกมา ผมจะเชื่อมต่อกับตัวกล้องโดยที่ไม่ได้ใช้สายแลนนะครับ ผมก็หาตัว Wi-Fi ของตัวกล้อง Wi-Fi ของตัวกล้องจะขึ้นต้นว่า @sign แล้วก็
Configuration failed. Please reset.
@sign แล้วก็เป็น IPC นะครับ เมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับ มือถือ Android นะครับ จะถามเรื่องของการรักษาการเชื่อมต่อของ Wi-Fi เราก็ให้มันรักษาเอาไว้หรือกดเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเป็น iPhone ก็จะต้อง อนุญาตการเชื่อมต่อหรือพยายามเชื่อมต่อ Wi-Fi เอาไว้นะครับ ซึ่ง มือถือมันฉลาดมันรู้ว่า Wi-Fi ตัวนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ต มันจะทำการเปลี่ยน Wi-Fi ทันที เพราะว่า Wi-Fi ตัวนี้ไม่มีเน็ต มันก็จะไปใช้อย่างอื่นนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องเข้าแอป i4 เมื่อเราเข้าแอป i4 แล้วเนี่ย ให้เรากดเพิ่มเลยที่ตัวหนังสือสีน้ำเงิน ถ้ามันเชื่อมต่อเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นว่ากล้องตัวนี้กำลังออนไลน์อยู่ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมลองขยับ นะครับกล้องหันไหม เห็นไหมครับ กล้องหันอยู่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเปิดตัวไฟหน้าตัวกล้องนะครับว่าไฟตำแหน่งไหนทำงานอย่างไรบ้างก่อนอื่นเลยผมเปิดไฟส่องสว่างดูก่อน นะครับ ก็จะเห็นว่า ไฟส่องสว่างนะครับ แต่ละส่วนเนี่ยจะทำงานส่วนละ2ดวงนะครับ เพราะว่ามันมี3แถบ แถบข้าง2แถบแล้วก็แถบล่าง1แถบนะครับ แต่ละแถบจะมี ไฟอยู่4ดวงนะครับ2ดวงทำหน้าที่ส่องสว่างเป็นแสงสีขาว นะครับ อีก2ดวงจะเป็นเรื่องของอินฟราเรด อินฟราเรดพอเราปิดไฟมืด กล้องจะมีไฟสีแดงติดนะครับ ช่องละ2ดวง2ดวงนะครับ อันนี้เป็นกล้อง CS99 Pro นะครับ ซูมได้5เท่านะ ผมขี้เกียจเรียกว่า X5 ให้เรารู้ว่ามันคือ X5 นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการหันของตัวกล้องนะครับ เราก็สามารถหันได้ 355 องศานะครับ หันกล้องไปได้รอบๆตัวมันเลย การใช้งานการเชื่อมต่อ ผมทำการเชื่อมต่อเนี่ยใช้เวลาแค่ไม่ถึง 5 นาที เราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เพียงเสียบปลั๊กแล้วก็ set up ตามวิธีการที่เราให้ไปนะครับทำตามขั้นตอนไม่เกิน 5 นาทีเราใช้งานกล้องได้แล้ว เราสามารถตั้งค่ากล้องให้จับสัญญาณ Wi-Fi กับตัวบ้านนะครับ สัญญาณ Wi-Fi กับ Wi-Fi บ้านเนี่ย แล้วเราก็จะดูกล้องจากทุกที่ ได้ทั่วโลกนะครับ ได้เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับกล้อง VSTARCAM CS99 Pro X5 ตัวนี้ เวลาที่เราสั่งกล้องวงจรปิดมาใช้งานกับที่บ้านเนี่ย เราจะได้รู้ว่า คุณสมบัติของกล้องเนี่ย ตรงกับที่เราต้องการไหมนะครับ ถ้าตรงกับที่เราต้องการเนี่ย การใช้งานกล้องของเราเนี่ย มันก็จะสมบูรณ์แบบ แต่ถ้ามันเราสั่งมาแล้วมันไม่ได้ดั่งใจ อันนั้นอ่ะเราก็จะอยู่กับมันไปตลอดนะครับ จะเปลี่ยนก็ไม่ได้เพราะเราสั่งมาแล้วนะครับ กล้อง Speed Dome นะครับ ตอนนี้ VSTARCAM ออกมามากมายหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการเปรียบเทียบกล้อง Speed Dome รุ่นนี้กับรุ่นนี้แตกต่างกันอย่างไร รุ่นนี้กับรุ่นนี้แตกต่างกันอย่างไร ให้เห็นภาพเรียงพร้อมกันนะครับว่า หน้าตาของตัวกล้องเนี่ย แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ แล้วเราจะ เลือกตัวไหนให้เหมาะสำหรับเรานะครับ เราต้องการใช้ Speed Dome สักตัวเนี่ย เราอยากได้ตัวไหน ใช้งานยังไงบ้าง งบประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปหน้ามีคำตอบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ